คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรแต้มสองตัวล่างสูตรที่หนึ่งนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขจะได้เห็นในทุกสูตรนะครับ โดยสูตรนี้เริ่มเข้าตั้งแต่ สิบหก สิงหาคมปี หกสาม สิบหก สิงหาคมปี หกสาม ครับ เข้าต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดเข้าเป็น สี่สิบสองงวดครับ เป็น สี่สิบสอง งวดครับ ลบสี่ ล่าสุดเข้านะครับ นำเอาไปเทียบไปเลยนะครับ รู้สึกน่าจะครบสามสูตรแล้วนะ อ่ะ มาดูวิธีการคำนวณกันคร่าวๆ อ่ะ มาดูกันนะครับ ในสูตรของที่จะย่นย่อให้นะครับ มาดูวิธีการคำนวณกันก่อนนะครับ สิบหก สิงหาคม หกสาม นะครับ ที่ออก สาม เก้า สี่ ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ตัวล่าง แปด แปด นะครับ เราใช้ในส่วนของหลักแสนรางวัลที่หนึ่ง บวกด้วยหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง บวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่สองนะครับ บวกกันนะครับ เป็น เก้า บวก หนึ่ง เป็น สิบ สิบ บวก หก เป็น สิบหก เราได้ผลรวมเป็น สิบหก ใช่ไหมครับ สิบหก นำมาบวกต่อครับ สิบหก บวก ศูนย์ คงที่ก็เป็น สิบหก ใส่ หก ครับ หก บวก หนึ่ง คงที่เป็น เจ็ด ใส่ เจ็ด เจ็ด บวก สอง เป็น แปด เป็น เก้า ใส่ เก้า เก้า บวก สาม เป็น สิบสอง ใส่ สอง สอง บวก หนึ่ง คงที่เป็น สอง บวก เดี๋ยวก่อนนะครับ สิบหก สิบหก บวก ศูนย์ เป็น สิบหก ใส่ หก หก บวก หนึ่ง ที่เป็น เจ็ด เจ็ด บวก สอง เจ็ด แปด แปด เป็น เก้า เก้า บวก สาม เป็น สิบสอง ใส่ สอง สอง บวก สอง คงที่เป็น สี่ สี่ บวก หนึ่ง ที่เป็น ห้า ห้า บวก หก เป็น สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง โอเค ได้แต้มรวม ห้า หก เจ็ด เก้า สอง สี่ ห้า หนึ่ง หก เจ็ด เก้า สอง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง กันยายน หกสาม ครับ ออก เก้า แปด ใช่ปะ เก้า กับ แปด บวกกันเป็น สิบเจ็ด นี่ แต้ม เจ็ด เห็นไหม ต่อมาเราก็ย่นย่อ เห็นไหม หนึ่ง กันยายน หกสาม ก็จะเป็นแต้ม นี่นะครับ สิบหกกันยายนออกห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดบวกกันแต้มสองนะครับ สิบหกกันยายนหกสี่ นะครับคำนวณได้ผลการคำนวณตรงนี้นะ หนึ่งตุลาคมคำนวณได้ดังนี้เลย นะครับหนึ่งตุลาคมออกห้าเก้า ห้าเก้า เก้ากับห้าบวกกันสิบสี่แต้มสี่ สิบหกตุลาคมสองตัวล่างออกสามแปด สามแปด แปด เก้า สี่สิบเอ็ดแต้มหนึ่งเห็นไหมครับ สิบหกตุลาคมหกสาม คำนวณผลการคำนวณดังนี้นะ หนึ่งพฤศจิกายน หกสาม สองตัวล่างออกสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ได้แต้มสี่ หนึ่งพฤศจิกายนหก หกสามคำนวณแต้มสองได้มานี้ สิบหกพฤศจิกายนนะครับสองตัวล่างออกสี่หก สี่หกบวกกันเป็นสิบได้แต้มศูนย์เห็นไหม สิบหกพฤศจิกายนหก หกสามนะครับคำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้อย่างนี้ หนึ่งธันวาคมครับสองตัวล่างออกแปดสี่ แปดสี่ แปดกับสี่บวกกันเป็นสิบสองได้แต้มสองเห็นไหมครับ หนึ่งธันวาคมคำนวณออกมานะครับสิบหกธันวาคม สิบหกธันวาคมสองตัวล่างออกเจ็ดศูนย์ เจ็ดกับศูนย์ได้แต้มเจ็ด สิบหกธันวาคมคำนวณออกมาครับ แล้วก็อันนี้คือเข้ามาตลอดนะ อ่า สามสิบธันวาคมสองตัวล่างออกหนึ่งเก้า หนึ่งกับเก้าบวกกันเป็นสิบได้แต้มศูนย์นี่เป็นแต้มศูนย์ ต่อมาสามสิบธันวาคม สามสิบธันวาคมคำนวณแต้มสองตัวล่างมานะครับ สิบเจ็ดมกราคมออกหนึ่งห้า หนึ่งห้าบวกกันเป็นหกได้แต้มหกเห็นไหมครับเรานำเอาไปเทียบกันครับในสามสูตรสี่สูตรที่ผมลงไว้ให้ สิบเจ็ดมกราคมครับคำนวณแต้ม สองตัวล่างมาได้นี่นะครับตรงนี้ หนึ่งกุมภาพันธ์ครับหนึ่งกุมภาพันธ์คำนวณแต้มสองตัวล่างมานะครับหนึ่งกุมภาพันธ์ออกเลยเก้าเจ็ด เก้ากับเจ็ดบวกกันสิบหกได้แต้มหกจริงไหมจริง นี่แต้มหก สิบเจ็ดกุมอ่าหนึ่งกุมภาพันธ์คำนวณแต้มสองตัวล่างมาแล้วก็มามาดูผลการคำนวณ สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ ออกสามเก้า เก้ากับสามบวกกันสิบสองได้แต้มสองมีไหมมี สิบหกกุมภาพันธ์ครับ สิบหกกุมภาพันธ์ คำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้ ดังนี้ แล้วก็หนึ่งมีนาคมออกเจ็ดสาม เจ็ดสามบวกกันเป็นสิบได้แต้มศูนย์ หนึ่งมีนาคมหกสี่ หนึ่งมีนาคมหกสี่ขึ้นปีหกสี่แล้วนะคำนวณแต้มสองตัวล่างมา สิบหกมีนาคมออกอะไรออกหนึ่งเก้าสองตัวล่างหนึ่งกับเก้าบวกกันเป็นสิบได้แต้มศูนย์ เวลาเทียบอะเวลาเทียบกันมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ หลายๆสูตรสิบหกมีนาคม นะครับคำนวณ คำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้ดังนี้นะครับออกมา ก็คือมันจะได้เหลือตัวเลขที่แต้มที่น้อยลงนะครับนะสำหรับคนที่รักการดูเรื่องแต้ม หนึ่งเมษายนครับคำนวณแต้มอ่าออกศูนย์ห้า ศูนย์ห้าได้แต้มห้ามีไหมมีเห็นไหม สิบ หนึ่งเมษายนนะครับ คำนวณแต้มสองตัวล่างออกมาดังนี้ แล้วก็สิบหกเมษายนออกอะไรห้าหก ห้ากับหกบวกกันเป็นสิบเอ็ดได้แต้มหนึ่ง สิบหกเมษายนคำนวณแต้มสองตัวล่างออกมาได้ ดังนี้นะครับ อันนี้คือคือคำนวณจริงๆนะครับ เออ เอฟ ซี ก่อนหน้านี้ เคยดูอยู่แล้วนะครับ ว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปผมเลยใช้การอธิบายคร่าวๆนะครับสองพฤษภาคมออกหนึ่งแปด หนึ่งกับแปดบวกกันเป็นเก้าได้แต้มเก้า สองพฤษภาคมคำนวณผลการคำนวณได้ดังนี้ เสร็จแล้วสิบหกพฤษภาคมออกอะไร สิบหกพฤษภาคมสองตัวล่างออกหนึ่งสี่ หนึ่งสี่บวกกันเป็นแต้มห้า มีไหมมีแต้มห้า สิบหกพฤษภาคมนะตามนะสิบหกพฤษภาคมหกสี่ คำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้ดังนี้ คือคำนวณตามสูตรแต่ละหนึ่งมิถุนายนออกสี่ห้า สี่ห้าบวกกันเป็นแต้มเก้าแต้มเก้า หนึ่งมิถุนายนคำนวณแต้มออกมา ได้ดังนี้ตามสูตรนะต้องตามสูตรของมันนะ เสร็จแล้วสิบหกมิถุนายนออกแล้วหนึ่งเจ็ด หนึ่งกับเจ็ดบวกกันเป็นแปดได้แต้มแปดเห็นไหม แต่ว่าถ้าดีอ่ะก็ถ้าดีจะให้เหลือน้อยตัวเอาไป เอาไปเทียบกันนะครับในสามสูตรสี่สูตรถ้าผมมีเวลาผมจะดูสูตรที่สี่ให้สิบหกมิถุนายนครับก็จะมีแต้มแต้มสามตัวบนแต้มสองตัวล่างเออดังนี้ นะครับ หนึ่งกรกฎาคมหนึ่งกรกฎาคมสองออกสองเก้า สองกับเก้า เก้ากับสองบวกกันเป็นเก้าสิบ สิบเอ็ดได้แต้มหนึ่ง มีแต้มหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็สิบหกกรกฎาคม คำนวณแต้มสองตัวล่างหนึ่งสิงหาคมออกเลยหกเก้า หกกับเก้าบวกกันเป็นสิบห้าได้แต้มห้า หนึ่งสิงหาคม หนึ่งสิงหาคมรู้สึกอันนี้จะหลุดไปนะ เออหลุดในงวดถัดมานะครับอ่ะเราก็มาเริ่มงวดนี้ใหม่เลยสิบหกสิงหาคม สิบหกสิงหาคม นะครับก็จะได้หลักแสนเหมือนเดิมบวกด้วยหลักสิบบน บวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่สองนะครับศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดได้ผลรวมสิบเอ็ดใช่ไหมสิบเอ็ดบวกศูนย์คงที่เป็นสิบเอ็ดเศษหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็นสอง สองบวกสองคงที่เป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบสี่ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หกนะครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ หนึ่งกันยายนหกสี่ออกเจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เก้ากับเจ็ดบวกกันสิบหกได้แต้มหก หนึ่งกันยายนหกสี่ คำนวณแต้มสองตัวล่างได้หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ หก หนึ่งจุดสี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ หกนะครับ สิบหกกันยายนหก สิบหกกันยายนหกสี่ออกเก้าศูนย์ เก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์บวกกันได้แต้มเก้านี่แต้มเก้า สิบหกกันยายนหกสี่คำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ หก นะครับหนึ่งตุลาคมหกสี่ออกแปดสาม แปดสาม แปดกับสามบวกกับสิบสองได้แต้มสอง อ่ะแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดแต้มหนึ่งเออโทษที หนึ่งตุลาคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้ห้าหกแปดหนึ่งสามสี่ศูนย์ ห้าหกแปดหนึ่งสามสี่ศูนย์ สิบหกตุลาคมหกสี่ ออกสามแปด สามกับแปดบวกกันเป็นสิบเอ็ดได้แต้มหนึ่ง สิบหกตุลาคมหกสี่ ได้คำนวณแต้มสองตัวล่างได้เก้าศูนย์สองห้าเจ็ดแปดสี่ นะครับหนึ่งพฤศจิกายน หนึ่งพฤศจิกายนใช่ป่ะหกสี่ ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดสองตัวล่างเก้าห้าก็คำนวณในส่วนของ ผลแต้มรวมมาแต่ว่าอันนี้หลุดเป็นครั้งที่สองนะหลุดก็คือหลุดนะผมจะคำนวณตรงไปตรงมาอย่างนี้แหละ แต่ผมจะเก็บสถิติระยะยาวผมชอบ นะครับผมเห็นว่ามันได้ผล สิบหกพฤศจิกายนหกสี่คำนวณแต้มสองอ่าออกอะไรสองตัวล่างออกห้าเจ็ด ห้ากับเจ็ดบวกกันเป็นสิบสองนะครับมันหลุดไปเห็นไหม สิบหกพฤศจิกายนหกสี่คำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้ศูนย์หนึ่งสามแปด หกแปดเก้าห้านะครับหนึ่งธันวาคมหกสี่ออกแปดสอง แปดกับสองบวกกันเป็นสิบได้แต้มศูนย์ หนึ่งธันวาคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้สองสามห้าแปดศูนย์หนึ่งเจ็ด สิบหกธันวาคมหกสี่ออกแปดสาม แปดสาม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดได้แต้มหนึ่ง มาจริง สิบหกธันวาคมหกสี่คำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกแปดหนึ่งสามสี่ศูนย์นะครับรู้สึกหลุดเป็นครั้งที่สาม นะครับ สามสิบธันวาคมหกสี่นะครับคำ เอ่อคำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้สามสี่หกเก้าหนึ่งสองแปด สามสี่หกเก้าหนึ่งสองแปดนะครับสิบเจ็ดมกราคมหกห้าแล้วเรามาดูกันหน่อย แปด หลักแสนบวกด้วยหลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวก ยี่สิบบวกศูนย์เป็นยี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้หนึ่งบวกสองได้สอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็น เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าอันนี้หลุดเป็นครั้งที่สี่ นะครับหลุดเป็นครั้งที่สี่นะหนึ่งกุมภาพันธ์อ่ะหนึ่งกุมภาพันธ์ อันนี้คำนวณออกมาได้เก้าศูนย์สองห้าเจ็ดแปดสี่ นะครับหลุดก็คือหลุดเพราะว่าเราเก็บสถิติผมอย่าลืมนะคะว่าสูตรของผมเป็นการเก็บการสถิติทางคณิตศาสตร์นะ เราอ้างอิงสูตรทางคณิตศาสตร์ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ นะครับ คำนวณสองตัวละอ่าสองตัวละออกห้าเจ็ด ห้ากับเจ็ดบวกกันเป็นสิบสองได้แต้มสองเห็นไหมกลับมาเดิม ต่อมาสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้า คำนวณแต้มสองตัวละมาได้เก้าศูนย์สองห้าเจ็ดแปดสี่ เก้าศูนย์สองห้าเจ็ดแปดสี่นะครับหนึ่งมีนาคมหกห้า ออกเก้าศูนย์ห้า สองล่างศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดได้แต้มเจ็ดนี่แต้มเจ็ด หนึ่งมีนาคมหกห้า หนึ่งมีนาคมหกห้า คำหนึ่งมีนาคมหกห้าคำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้แปดเก้าหนึ่งสี่หกเจ็ดสาม แปดเก้าหนึ่งสี่หกเจ็ดสามนะครับสิบหกมีนาคมออก แปดหกเจ็ด สองตัวล่างศูนย์สาม ศูนย์สามได้แต้มสามนี่แต้มสาม สิบหกมีนาคม สิบหกมีนาคมนะครับ แปดหกเจ็ด สองตัวล่างศูนย์สาม นะครับคำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้ สองสามห้าแปดศูนย์หนึ่งเจ็ด สองสามห้าแปดศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ หนึ่งเมษายน ออกหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ได้แต้ม หนึ่ง หนึ่งเมษายนหกห้า หนึ่งเมษายนหกห้านะ คำนวณแต้มสองตัวล่างมาได้สามสี่หกเก้าหนึ่งสองแปด สามสี่หกเก้าหนึ่งสองแปด สิบหกเมษายนออกเก้าหนึ่งเก้าสองตัวล่างห้าแปด ห้าแปด ห้าแปดแปดกับห้าบวกกันเป็นสิบสามได้แต้มสาม สิบหกเมษสิบหกเมษายนครับเรามาดูนะสามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นสี่ ห้าเป็นหกได้หก หกบวกศูนย์เป็นหกใส่หก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสามคงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสองคงที่เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งที่เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งที่เป็นหก ได้หกเจ็ดเก้าสองสี่ห้าหนึ่งนะครับ สองพฤษภาคมล่ะสองพฤษภาคมออกหกห้าแปดหกสี่สอง สองตัวล่างศูนย์เก้า ศูนย์เก้าได้แต้มเก้าไหมอืมแต้มเก้าเห็นไหม สองพฤษภาคมหกห้าแปดหกสี่สอง สองตัวล่างศูนย์เก้า หก บวกด้วยหลักสิบรางวัลที่หนึ่งคือสี่เป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้าเห็นไหมครับได้ผลรวมสิบห้า สิบห้า สิบห้าบวกศูนย์คงที่เป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกสอง หกเจ็ดเป็นแปดใส่แปด แปดบวกแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่เป็นสาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบใส่ศูนย์ได้ห้าหกแปดหนึ่งสามสี่ศูนย์ นะครับ สิบหกพฤษภาคมครับออก หนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสอง สองตัวล่างศูนย์หกครับ ศูนย์กับหกได้แต้มหกครับ มีไหมแต้มหก นะครับ อ่ะเรามาดูครับ หนึ่งบวกหนึ่งบวกด้วยเจ็ด บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ เอาผลรวมก่อนนะ ได้จำนวนรวมคือเก้าอ่ะใส่เก้าไว้ เก้าบวกศูนย์คงที่ เก้าบวกศูนย์คงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ใส่สอง สองบวกสามคงที่เป็นห้า ห้าบวกสองที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งที่เป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ใส่สี่ นะครับเรียบร้อย นำเอาไปเทียบเลยสามสูตร แต้มสองตัวล่างสูตรที่หนึ่งกดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขครับสถิติสี่สิบสองงวดลบสี่นะครับล่าสุดเขาอยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ